ตอนนี้ผมอยู่หน้าตลาดนะครับตรงซอยลาดพร้าว87 แยก 7 นะครับ แยกที่ไปอิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับผม หรือข้างคอนโดทาวน์นั่นเอง ไปดูกันสิว่าตลาดมีอะไร เริ่มจากหน้าร้านเลยนะครับ มีขนม แล้วก็เดินเข้าไปในซอกนี้ครับ ว้าว เจอเจ้าของตลาดเจ้าเด็กน้อยนั่นเอง เราเดินไปเรื่อยๆนะครับ มีหลังคาเรียบร้อยฝนตกไหมต้องกลัว พื้นก็นี่ปูกระเบื้องเรียบร้อยเลย เข้าในตัวตลาดด้วยความรวย ลอตเตอรี่นะครับ นี่คือร้านโชอวยนะฮะเขาเรียกว่าโชอวยนะครับแล้วก็มีข้าวนะครับผมเป็นถุงเป็นถุงแล้วก็กับข้าวมากมายเลย ไก่ทอดและก็แกงนะครับผม ซึ่งมีแกงหลากหลายเลยนะครับ ไอเลือกมีอยู่ 2-3 ร้านนะครับภายในร้าน แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ แกงเหนือกลางอีสานใต้มีหมดนะครับในตลาดนี้มากันได้เลย ซึ่งชาวลาดพร้าว87ก็คงจะมากันบ่อยแล้วครับ แต่คนที่อยู่ซอยอื่นคงไม่รู้นะครับ มากันได้นะครับ ตลาดในซอยลาดพร้าว87 นั่นเอง ซึ่งน่าจะเป็นตลาดชุมชนนะครับ เพราะคนที่มาซื้อหาก็คนที่อยู่ในชุมชนละแวกนี้แหละครับผม ซึ่งมีเสื้อผ้าด้วยเล็กๆน้อยๆนี่เจ้าถิ่นน้องหมานะครับเฝ้าตลาด และที่สำคัญนี่ก็มีอาหารสดด้วยนะ นี่ปลาตัวเป็นๆเลยดิ้นกระเนวกระเดวกระเดวอยู่เลยนะครับ ยังเสด็จไปเสด็จมานะครับ และที่สวรรคตก็โลเท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับ นี่ ถามแม่ค้าได้เลย มีปลาตากแห้งอะไรก็เรียบร้อยมีทุกอย่าง เมื่อมีปลาเราก็มีผักนะครับ ร้านขายผักก็มี ตรงนี้ก็นั่งเสวนาพาเพลินกันนะครับผม เลิกงานนะครับไม่อยากกลับบ้านก็มานั่งคุยกับเพื่อนก่อน เดี๋ยวกลับมาเมียใช้งานนะ นี่ระวังมาเจอเมียซื้อกับข้าวที่นี่นะครับ เป็นเรื่อง นี่มีผักมีอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ เดินเกือบทั่วตลาดแล้วนะครับผม มีประมาณนี้แหละครับ เศรษฐกิจซบเซาขนาดนี้ก็ร้านค้าก็มีน้อยนะครับผม คนซื้อก็มีน้อย คนขายก็มีน้อยพอๆกันเลย เศรษฐกิจยุคนี้นะครับ โอ้โห รัดเข็มขัดกันเต็มเหนียวเลยเนี่ย นี่ออกมาครับนี่แหละครับซอยที่จะเป็นทางลัดไปสู่อิมพีเรียลลาดพร้าวนะครับ ลาดพร้าว83นั่นเอง ไปทางนี้แหละครับผม และก็เป็นซอย ลาดพร้าว87แยก 7นั่นเอง มากันนะครับ